ทั่วโลกต่างจับตามองปรากฏการณ์ครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เมื่อการเปิดตัวโครงการ Kingdom Harmony Express 2026 ได้สร้างความตะลึงไปทั่วทุกมุมโลก รถไฟสุดหรูที่ไม่เพียงแต่จะยกระดับการเดินทางของไทยให้ก้าวเข้าสู่ศตวรรษใหม่ แต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี นวัตกรรมและศักยภาพของประเทศที่พร้อมจะประกาศตัวในฐานะศูนย์กลางการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว รถไฟขบวนนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นรถไฟหรูที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย และเป็นสัญลักษณ์แห่งความภูมิใจที่รวมเอาเสน่ห์แห่งความงดงามแบบไทยๆเข้ากับมาตรฐานการเดินทางระดับโลก เมื่อมองจากภายนอกตัวรถไฟ Kingdom Harmony Express 2026 ออกแบบด้วยโครงสร้างที่ทันสมัย เรียบหรูและแฝงด้วยรายละเอียดที่สะท้อนเอกลักษณ์ไทย การใช้เส้นสายโค้งมนที่กลมกลืนกับลวดลายไทยประยุกต์ทำให้รถไฟขบวนนี้ไม่เพียงแต่เป็นพาหนะเดินทาง แต่ยังเสมือนผลงานศิลปะที่เคลื่อนที่บนราง ทุกตู้ได้รับการตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียมที่นำเข้าจากทั่วโลก ผสมผสานกับงานฝีมือแบบไทยที่ผ่านการคัดสรรมาอย่างพิถีพิถัน ไม่ว่าจะเป็นการแกะสลักไม้ประดับ การปูพื้นด้วยลายผ้าไหมไทยที่สั่งทอพิเศษ หรือการออกแบบโคมไฟที่ได้แรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมวัดวาอารามอันวิจิตร เมื่อก้าวเข้าสู่ด้านในผู้โดยสารจะพบกับห้องโดยสารที่ถูกจัดสรรอย่างลงตัว ห้องพักหรูหราที่มีทั้งแบบสวีทระดับพรีเมียมที่เทียบได้กับโรงแรม 5 ดาวบนราง มีทั้งเตียงนอนขนาดใหญ่ห้องน้ำส่วนตัวพร้อมอ่างอาบน้ำที่สามารถมองวิวทิวทัศน์สองข้างทางได้อย่างเต็มตา รวมถึงระบบ smart control ที่ผู้โดยสารสามารถควบคุมแสงไฟ อุณหภูมิ หรือแม้กระทั่งเลือกบรรยากาศดนตรีภายในห้องได้ตามความชอบ นอกจากนั้นยังมีห้องโดยสารระดับ Executive ที่ตกแต่งอย่างเรียบหรูแต่ไม่ทิ้งกลิ่นอายไทยๆพร้อมด้วยพื้นที่นั่งเล่นที่กว้างขวาง และหน้าต่างบานใหญ่ที่ทำให้การชมวิวระหว่างการเดินทางเต็มไปด้วยความพิเศษ หนึ่งในไฮไลท์สำคัญคือห้องอาหารสุดหรูที่เสิร์ฟเมนูชั้นเลิศจากเชฟระดับโลกผสมผสานกับรสชาติแบบไทยแท้ ผู้โดยสารจะได้สัมผัสประสบการณ์การรับประทานอาหารที่ไม่ต่างจากการนั่งอยู่ในภัตตาคารระดับมิชลินสตาร์แต่ต่างออกไปตรงที่ทิวทัศน์ที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเส้นทางไม่ว่าจะเป็นภูเขา ป่าไม้หรือท้องทุ่งนาทุกจานอาหารถูกเสิร์ฟด้วยศิลปะการจัดวางอย่างงดงาม ทั้งยังมีเมนูพิเศษที่สะท้อนวัฒนธรรมไทยในแต่ละภูมิภาค เช่นแกงเขียวหวานข้าวซอยกุ้งแม่น้ำเผาหรือแม้กระทั่งขนมไทยโบราณที่ถูกนำมาดัดแปลงใหม่ให้หรูหราแต่ยังคงรสชาติความเป็นไทยดั้งเดิม สำหรับผู้โดยสารที่ต้องการความบันเทิง รถไฟขบวนนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะมีตู้เลานอที่ตกแต่งด้วยสไตล์โมเดิร์นผสมไทยร่วมสมัย มีทั้งเปียโนบรรเลงสดบาร์เครื่องดื่มที่รวบรวมไวน์และค็อกเทลจากทั่วโลก รวมไปถึงการแสดงดนตรีไทยและการแสดงศิลปะร่วมสมัยที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันสร้างความประทับใจระหว่างการเดินทาง ที่สำคัญยังมีตู้ชมวิวแบบกระจกใสทั้งหลังคาและผนังด้านข้าง ที่เปิดโอกาสให้ผู้โดยสารได้สัมผัสทิวทัศน์แบบ 360 องศา ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากการเดินทางรูปแบบอื่น ไม่เพียงเท่านี้ Kingdom Harmony Express 2026 ยังให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีและความปลอดภัยระดับสูง รถไฟขบวนนี้ใช้ระบบขับเคลื่อนที่เงียบ ไร้มลพิษ และสามารถทำความเร็วได้สูงโดยยังคงความนุ่มนวลของการเดินทาง ใช้ระบบเบรกอัจฉริยะระบบรักษาสมดุล และกล้องวงจรปิดที่ทันสมัยเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ผู้โดยสารจึงมั่นใจได้ว่าทุกการเดินทางจะเต็มไปด้วยความสะดวกสบายและความปลอดภัย อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ทั่วโลกต้องทึ่งคือแนวคิดการออกแบบที่ผสมผสานความเป็นไทยเข้ากับการท่องเที่ยวระดับนานาชาติ รถไฟขบวนนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แต่เป็นเสมือนทริปท่องเที่ยวแบบครบวงจร ที่ผู้โดยสารจะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศ วิถีชีวิตศิลปะและอาหารของไทยตลอดเส้นทางตั้งแต่กรุงเทพมหานครผ่านเส้นทางสายประวัติศาสตร์ไปจนถึงภาคเหนือหรือภาคใต้ แต่ละเส้นทางถูกออกแบบให้สะท้อนเอกลักษณ์ของภูมิภาค เช่นเส้นทางเหนือที่จะผ่านทิวเขาสลับซับซ้อนและหมู่บ้านชนเผ่า เส้นทางใต้ที่จะเลียบชายทะเลอันดามันและอ่าวไทยที่สวยงาม เส้นทางอีสานที่จะเผยให้เห็นวัฒนธรรมท้องถิ่นและทุ่งนากว้างไกล การลงทุนครั้งนี้ยังส่งผลต่อเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของไทยอย่างมหาศาล เพราะ Kingdom Harmony Express 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถไฟหรูสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ในการยกระดับการท่องเที่ยวไทยสู่ตลาดโลก ทำให้ประเทศไทยมีภาพลักษณ์เป็นจุดหมายปลายทางของการเดินทางสุดหรู ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวระดับพรีเมียมที่มีกำลังซื้อสูงจากทั่วโลกเข้ามา สร้างรายได้หมุนเวียนมหาศาลให้กับทั้งภาคการท่องเที่ยว โรงแรม ร้านอาหาร และธุรกิจท้องถิ่น ที่สำคัญรถไฟขบวนนี้ยังถูกออกแบบให้สอดคล้องกับนโยบายการพัฒนาที่ยั่งยืน ใช้พลังงานสะอาดลดการปล่อยคาร์บอน และให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทุกเส้นทางการเดินรถถูกวางแผนให้ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และสร้างความสมดุลระหว่างความเจริญกับการรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ไม่เพียงแค่คนไทยที่ภาคภูมิใจ แต่สื่อต่างชาติจากหลากหลายประเทศยังยกย่องว่า Kingdom Harmony Express 2026 คือหนึ่งในโครงการรถไฟหรูที่น่าจับตามองที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะนอกจากความหรูหราแล้วยังเต็มไปด้วยความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ ซึ่งทำให้รถไฟขบวนนี้ถูกขนานนามว่า The Pride of Thailand และจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ที่ทำให้โลกหันมาสนใจประเทศไทยมากขึ้น